Roithai idea.
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลกับ Roithai idea วันนี้ภารกิจมีดีที่เส้นในเมนูที่มีชื่อว่าอุด้งแกงแดงโชริโซ อุ่นกระทะให้ร้อนนะครับจากนั้นนำรอยไทยแกงเผ็ดแดงพร้อมปรุงนะฮะ ใส่เข้าไปในหม้อเพิ่มความเค็มสักเล็กน้อยนะครับด้วยเกลือป่นพริกไทยดำเอาละครับ ตอนนี้ก็รอครับรอให้น้ำแกงของเรานี้เดือดที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วครับ ที่จะนำเส้นอูด้งที่เตรียมไว้นี้ ใส่เข้าไปในแกงแดงของเรานะครับเป็นอันเรียบร้อยครับปิดไฟปุ๊บ นำเอาเส้นใส่ในจานพร้อมเสิร์ฟเลยครับนำโชริโซมาตกแต่ง บนอูด้งนะครับ ให้สวยงามน่ารับประทานอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนะฮะ โชริโซนี้จะมีสีส้มนะฮะออกแดง ตัดกับสีขาวนวลของเส้นอูด้งได้อย่างกลมกลืนเลยนะครับดูสิฮะ ตัดด้วยสีเขียวเข้ม ของใบโหระพาทอดกรอบ พริกแห้งสักเล็กน้อย พริกแดง สับ แล้วที่จะขาดจะไม่ได้คือความอร่อยความจัดจ้านของน้ำแกงครับ ราดไปรอบๆนะฮะ และนี่ครับภารกิจมีดีที่เส้นกับอุด้งแกงแดงโชริโซ มีรอยไทยที่ไหนอิ่มอร่อยที่นั่นนะครับเอาละครับวันนี้รอยไทยไอเดียขอลาทุกท่านไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอผมไป enjoy อุด้งแกงแดงโชริโซก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
Ampolfood.